นะครับ
โจทย์ให้เดาคำถาม
ทีนี้มาดูนะครับ ความรู้พื้นฐานที่ลุงสรุปให้เกี่ยวกับพันธุกรรมเนาะนะครับ สิ่งที่เราเรียนเมื่อวานนี้คือการถ่ายทอดลักษณะนะครับ จากรุ่นพ่อมาสู่รุ่นแม่เราเรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนาะนะครับ คือการที่สิ่งมีชีวิตนะครับ ถ่ายทอดลักษณะจากรุ่นพ่อแม่เนาะไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ นั่นคือปู่ย่า ตายายก็ต้องถ่ายทอดมาหาพ่อแม่เราก่อนเนาะแล้วพ่อแม่ก็ถ่ายทอดมาหาเราเป็นทอดๆนะครับไม่ใช่แค่ชั้นเดียวเนาะนะครับ ซึ่งลักษณะที่ถูกควบคุมนะครับ โดย โดยนะครับ สิ่งที่ถ่ายทอดเนี่ยเราเรียกว่าสารพันธุกรรมนะครับ สิ่งที่ลุงไม่ได้ลงรายละเอียดให้เมื่อวานก็คือ สิ่งที่มันถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่มาหาเราได้เนี่ยเราเรียกว่าสารพันธุกรรมนั่นเองนะครับ ทำไมเมาส์ลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับอือหือโอเคนะ นะครับ โดยในสารพันธุกรรมนะครับ ที่เราเรียกว่า ดี เอ็น เอ นะครับ ที่เราได้ยินกันทั่วไปเนาะเวลา เอ้ย เวลาเขาตรวจสอบอะไร คดีฆาตกรรมนะครับ อยากรู้ว่าคนนี้เป็นใครเขาก็ตรวจสอบสาร ดี เอ็น เอ นั่นแหละครับ สาร ดี เอ็น เอ ตัวนั้นเราเรียกว่าอะไร สารพันธุกรรมนะครับ เพราะว่าแต่ละคนจะมี นะครับ ไม่เหมือนกันเนาะ โดยที่สามารถตรวจสอบได้กับพ่อแม่ก็ได้นะครับ ว่าอ๋อคนนี้เป็นลูกของใครนะครับ นะครับ โดยในสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ นี่นะครับ จะมีหน่วยที่ควบคุมพันธุกรรมเราเรียกว่ายีนเนาะนะครับ ซึ่งสารทั้งหมดนี้อยู่ในนิวเคลียสนะครับ นิวเคลียสก็จะเป็นผู้ดูแลทั้งหมดในเซลล์แต่ละเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูนะครับยีนนะครับที่ลุงบอกหรือหน่วยพันธุกรรมนะครับ ยีนหรือหน่วยพันธุกรรมคือ ดี เอ็น เอ นะครับ ส่วนที่เป็นลำดับของรหัสพันธุกรรมนะครับ ก็เป็นคล้ายๆรหัสเลยนะครับว่าเออคนนี้มีรหัสเป็นอะไรนะครับ ถ้าใครเคยดูเรื่องจูราสสิกพาร์คภาคแรกเนาะก็จะเห็นว่านะครับ เขานำเลือดยุงที่ดูดดูดเลือดไดโนเสาร์นะครับ ตั้งแต่อะไร สมัยที่ไดโนเสาร์ยังไม่มีชีวิตเนาะแล้วตัวยุงก็ถูกเก็บไว้ในอะไร ยางนะครับ ยางของต้นไม้เนาะทีนี้พอมันกลายเป็นฟอสซิลนะครับเขาเรียกว่าอำพัน เขาก็ไปเจาะเลือดยุงตัวนั้นมานะครับ ในเลือดยุงปรากฏว่าเลือดยุงเนี่ยที่มีอยู่มันไม่ครบหรอกสารบางอย่างมันหายไปนะครับ เขาก็เลยเอาสารพันธุกรรมของสัตว์สิ่งมีชีวิตในปัจจุบันเข้าไป เข้าไปทำให้มันครบเนาะเช่นเอาของกบหรือของสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดไปนะครับ นั่นคือตัวอย่างนะครับ โดยตัวไอสารรหัสพันธุกรรมเนี่ยนะครับ มันไม่อยู่โดดเดี่ยวนะครับ มันเป็นคู่นะครับ จำได้ที่เราเรียนกันเมื่อวานไหมที่มียีนเด่นยีนด้อยนะครับ นั่นแหละครับเขาอยู่จับเป็นคู่ๆนะครับ ถ้าเป็นยีนเด่นจะเขียนตัว อันนี้เป็นข้อตกลงนะครับอะไรที่เป็นยีนเด่นนะจะเขียนด้วยอักษรทางภาษาอังกฤษตัวใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนอะไรที่เป็นยีนด้อยนะครับก็คือสิ่งที่ เมื่อเมื่อยีนสองยีนมารวมกันแล้วเนาะยีนด้อยไม่สามารถแสดง ลักษณะของตัวเองได้นะครับเราจะเขียนเป็นตัวเล็กนะครับเป็นข้อตกลงของวิชาพันธุกรรมนั่นเองนะครับนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ตกลงกันไว้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นลักษณะเด่นคืออะไรนะครับลักษณะเด่นคืออะไรคือลักษณะที่ปรากฏบ่อยๆโดยข่มลักษณะด้อยนะครับ ใครจดได้จดนะครับใครไม่อยากจดไม่เป็นไรฟังเฉยๆก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะขอสไลด์เดี๋ยวตอนจบลุงจะส่งสไลด์ให้นะครับ นะครับ ส่วนลักษณะด้อยก็คือลักษณะที่ปรากฏในบางรุ่นเนาะเนื่องจากโดนลักษณะเด่นข่มเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาปรากฏก็มันไม่มีลักษณะเด่นอยู่ในตัวของรุ่นลูกหรือรุ่นหลานตัวนั้นนั่นเองนะครับ พันธุ์แท้คือนะครับอะไรคือลักษณะที่นะครับ ลุงขอ เลเซอร์อะไรกันเนาะนะครับ พันธุ์แท้คืออะไรคือลักษณะใดลักษณะหนึ่งโดยไม่มีลักษณะอื่นแอบแฝงตัวอย่างเช่นถ้า ถ้าทีใหญ่แปลว่าสูงเนาะมีต้นนี้มี ยีนที่คู่กันเป็นทีใหญ่ทั้งหมดแสดงว่าเป็นพันธุ์แท้คือสูงทั้งสูงทั้งสองตัวเนาะนะครับยีนที่ควบคุมสูงทั้งสองตัวหรือว่าถ้าเป็นทีเล็กกับทีเล็กสมมติอ่าสมมติว่าเราแทนว่าต้นเตี้ยเนาะนะครับแสดงว่าต้นนี้คือเตี้ยแท้ๆเตี้ยพันธุ์แท้นะครับไม่มีพันธุ์อื่นผสม หรือว่าอันนี้ก็สูงพันธุ์แท้นะไม่มีเตี้ยแอบแฝงอยู่ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มาดูพันทางนะครับพันทางก็ตรงข้ามกับพันแท้นั่นเองพันทางนะครับในที่นี้ก็คือนะครับมีพันแท้กับพันพัน มียีนเด่นกับยีนด้อยรวมอยู่ด้วยกันนะครับโดยนะครับมันจะแสดงลักษณะเด่นของยีนเด่นออกมาเนาะนะครับส่วนยีนด้อยก็แอบแฝงอยู่นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าแต่ละตัวนี้พันแท้หรือพันทางเนาะอ่าเราไม่เราอาจจะไม่รู้ถ้าเราไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ เนาะนะครับ แต่เราจะรู้ได้ไงอ่ะเราก็ดูจากรุ่นลูกรุ่นหลานของไงนะครับเราก็รู้ทันทีว่าเขาพันแท้หรือพันทางนะครับ ตัวอย่างเช่นดูนกตัวนี้นะครับ รู้ไหมพ่อกับแม่สีอะไรครับ พ่อแม่สีเหลืองพ่อสีเหลืองเนาะแม่สีเทาลูกออกมาสีเขียว แสดงว่าพ่อกับแม่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่เป็น พันทางถูกไหมครับ หรืออาจจะพันทางทั้งคู่ก็ได้นะครับไม่งั้นลูกไม่ออกมาสีที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเห็นไหมนะครับ ทีนี้มาดูนะครับเกรเกอร์เมนเดลนะครับคือบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์นั่นเองนะครับ ก็คือลักษณะการถ่ายทอดทาง รุ่นพ่อรุ่นแม่นั่นเองเราเรียกว่าวิชาพันธุศาสตร์คนที่นะครับเป็นคน เอ่อเริ่มศึกษาเรื่องนี้เป็นคนแรกแล้วก็สามารถตั้งเป็นกฎเกณฑ์ที่ทำให้เราเข้าใจได้ทั่วกันก็คือเกรเกอร์เมนเดลนะครับ ทีนี้มาดูคำว่าการแปรผันแปรผันทางพันธุกรรม แปรผันนะครับทางมันเป็นคำพูดทางคณิตศาสตร์เนาะแปรผันก็คือ ถ้ามากก็มากไปด้วยกันเนาะก็คือลักษณะพันธุกรรมที่แตกต่างกันในครอบครัวหรือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันนะครับ นะครับความหมายในในทางพันธุกรรมก็คือนะครับแตกต่างไปจากครอบครัวเลยนั่นแสดงว่าอย่างต้นไม้เมื่อวานเนาะ ต้นพ่ออะไรสีส้มต้นแม่สีเหลืองนะครับลูกออกมาเป็นอะไรเออต้นพ่อสีแดงต้นแม่สีเหลืองลูกมาเป็นสีส้มเป็นต้นเนาะ มาดูตัวอย่างการแปรผันแบบต่อเนื่องกับแบบไม่ต่อเนื่อง นะครับทีนี้มาดูนะครับการแปรผันแบบต่อเนื่องคือการเปลี่ยนแปลงลักษณะแบบ ต่อเนื่องเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างก็เกิดจากพันธุกรรมตัวอย่างเช่น พ่อสูง สมมุติว่าพ่อสูง แม่เตี้ยถูกไหมครับลูกออกมาสูงแต่ลูกสูงกว่าพ่ออีก เกิดอะไรขึ้น หนึ่งเกิดจากพันธุกรรมสองเกิดจากอะไรอาหารนะครับหรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่นะครับเขาอาจจะกินนมเยอะขึ้นแคลเซียมเยอะขึ้นถูกไหมออกกำลังกายมากขึ้นในช่วงระยะเวลาที่นะครับร่างกายยังสามารถเจริญเติบโตนะครับคนนั้นก็อาจจะสูงกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้อีกนะครับ โดยมีพันธุกรรมกำหนดก่อนเนาะนะครับเขาอาจจะเตี้ยนะครับติดพ่อติดแม่แต่เขาจะสูงกว่าพ่อกับแม่เขาขึ้นมาได้อีกเพราะว่าอะไรสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่นะครับส่วนการแปรผันแบบไม่ต่อเนื่องนะครับเกิดจากอิทธิพลของพันธุกรรมอย่างเดียว ก็คือถ้าพ่อแม่เตี้ยนะครับลูกไม่สูงเลยเพราะว่าอะไรไม่มีอาหารมาบำรุงให้มัน การออกกำลังกายก็ไม่เสริมอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ นะครับ นะครับแต่ตัวอย่างที่บอกมาเนี้ยคือตัวอย่างที่แบบ อาหารไม่ช่วยเลยตัวอย่างเช่นอะไรลักยิ้มไม่มีลักยิ้มกิน โปรตีนเยอะๆลักยิ้มก็ไม่เพิ่มขึ้นถูกป่ะ ติ่งหูนะครับกินไขมันกินแคลเซียมเยอะๆติ่งหูก็ไม่เพิ่มขึ้นเนาะถ้าใครไม่มีติ่งหู ห่อลิ้นก็เหมือนกันเนาะ นะครับห่อลิ้นนะครับมันเป็นพันธุกรรมเหมือนกันนะครับคุณกินมากขึ้นก็ไม่ได้ออกกำลังกายลิ้นเยอะขึ้นลิ้นก็ออกไม่ได้ แต่ความสูงน้ำหนักโครงสร้างสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าพ่อแม่เตี้ยนะครับเราติดจากพ่อแม่แต่ถ้าเกิดพฤติกรรมการกินการออกกำลังกายเราดีขึ้นเราสามารถนะครับเปลี่ยนนะครับเราสูงขึ้นได้นะครับ ทีนี้มาคำถามนะครับถ้าต้นสูงพันทางผสมกับ อะไร ต้นสูงพันทางทั้งคู่นะครับ จะได้รูปเป็นแบบใดครับอ่ะ ลุงตั้งต้นให้นะ นะครับทีใหญ่กับทีเล็กก็คือพันทางเนาะทีใหญ่แปลว่าอะไรต้นสูงทีเล็กแปลว่า ต้นเตี้ยนะครับสองต้นนี้มาผสมกันคิดว่าจะได้ลูกพันทาง จะได้ลูกสูงกี่ต้นภายในสี่ต้นเนาะสูงกี่ต้นเตี้ยกี่ต้นและเป็นพันธุ์แท้กี่ต้นพันทางกี่ต้น อ่ะทุกคนทำแล้วส่งมาหาลุง วาดเป็นไหม มีใครก็ไม่เข้าใจมั่งมีใครคิดว่าทำไม่ได้มั่ง ยังไม่
ผมหนูเลยได้นะ
เรียนหลายรอบแล้วไม่มีใครเข้าใจเลยเนาะอ่ะงั้นลุงอธิบายอันนี้ก่อนนะนะครับเดี๋ยวไปทำในข้อสอบอีกทีนะครับ เพราะว่าทุกคนเวลาลุงเล่าให้ฟังทุกคนไม่ได้ทำสักทีหนึ่งไง ก็ไม่เข้าใจสักทีหนึ่ง ในที่นี้นะครับพันทางเห็นไหมครับ แสดงว่า อ่ะอะตอม ถ้าอย่างนี้นะครับต้น ต้นนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นพันทางที่จะเป็นต้นสูงแสดงว่าทีใหญ่เป็น ทีใหญ่แสดงความสูงทีเล็กเป็นความเตี้ยอะไรเป็นลักษณะเด่นครับ
เออ
ต้นสูงหรือต้นเตี้ยครับ ต้นสูงเป็นลักษณะเด่นเพราะฉะนั้นตัวแรกนะครับสมมุติว่าลุง เวลากฎของเมนเดลเนาะเวลาจับคู่กันสมมุติว่านี่คือพ่ออันนี้คือแม่ยีนที่จับคู่จะแยกกันอิสระเนาะอ่ายีนตัวที่หนึ่งนะครับ อ่าลุงก็บอกว่ายีนตัวที่หนึ่งตัวเนี้ยมันจะผสมกับใครได้บ้างมันก็จะผสมกับฝั่งนี้เนาะ ลุงจะดึงตัว อันนี้ลุงทำให้สีต่างกันเนาะนะครับฝั่งขวามือเนี่ยนะครับให้เป็นที สีน้ำเงินนะครับเห็นไหม จับมาแล้วหนึ่งคู่นะครับ ออมสิน ลูกตัวแรกเนี่ยเป็นลักษณะพันธุ์แท้หรือพันทางครับ
พันธุ์แท้
พันธุ์แท้นะครับต้นต้นสูงหรือต้นเตี้ยครับ
สูงครับ
อ่าต้นสูงนะครับอ่ามาดูต้นที่สองนะไอตัว ตัวฝั่งซ้ายนี่นะครับลุงก็ยังจับยีนตัวแรกออกมาก่อนนะครับ จับลงมาเลย ผสมกับใครได้บ้างก็ผสมกับใครต่อผสมกับตัวที่สองแล้วเพราะตัวแรกผสมไปแล้วเห็นป่ะผสมตัวที่สองก็คือทีเล็กฝั่งโน้นนะครับ อ่ะนะครับต้นกล้านะครับต้นที่สองนี้นะครับเป็นพันธุ์แท้หรือพันทางครับ
พันธุ์แท้
ฮะ พันธุ์แท้กับพันทางต่างกันตรงไหนครับ
พันทาง
เออ แล้วพันทางต้นนี้จะเป็นจะเป็นต้นสูงหรือต้นเตี้ยครับ ต้นสูงหรือต้นเตี้ยครับ สูงนะครับเพราะฉะนั้นอะไรคือยีนเด่นครับระหว่างต้นสูงกับต้นเตี้ยครับ อ่าต้องสูงนะครับอ่าเห็นไหมสองต้นผ่านไปสูงทั้งสองต้นแล้วเนาะนะครับเป็นพันธุ์แท้หนึ่งต้นพันทางหนึ่งต้นต่อไป นะครับ อ่า เคสเตอร์ ลุงจะต้องดึงตัวไหนลงมาครับทีนี้อ่าเห็นตัวอย่างแล้ว
ต้องดึง
บอกชื่อบอกสีเลยทีใหญ่ทีเล็กสีอะไร หรือฝั่งซ้ายฝั่งขวา ทีเล็ก ฝั่งซ้ายถูกไหมเพราะเหลือตัวนี้ยังไม่ดึงอ่าลงมาอ่ะลุงช่วยหนึ่งตัวเนาะนะครับอ่ะนี่ดึงลงมาเสร็จปุ๊บจะไปจับคู่กับใครครับทีนี้ฝั่งขวา
ก็ทีเล็กของขวา
อ่า จริงๆถ้าจะให้เรียงตามลำดับควรเรียงตัวนี้ก่อนเนาะถูกไหมครับ อ่าควรอ่าทีใหญ่ขวางขวานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้นนี้ เป็นพันธุ์แท้หรือพันธุ์ทางครับ
เป็นพัน เป็นพันทาง
เป็นพันทางนะครับต้นนี้มันจะสูงหรือเตี้ยครับ
ต้นนี้จะสูง
ต้นนี้จะสูงนะครับโอเคอ่ะต่อไปปลายฟ้าทีนี้ลุงจะดึงตัวไหนออกมาครับ
ค่ะ
ปลายฟ้าปิดกล้องอีกแล้ว
ทีเล็ก ทีเล็กทางซ้ายค่ะ
ทีเล็กทางซ้ายเปิดกล้องเดี๋ยวนี้ เขาน่าจะมาให้เรียนแล้วเดี๋ยวนะ
ค่ะ ค่ะ เล็กทางซ้ายเจ็ด
แล้ว ดึงตัวไหนมาอีกครับ
ทีเล็กทางขวา
อ่าทีเล็กทางขวาเพราะฉะนั้นต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์แท้หรือพันทางครับ
พันทางค่ะ
หือ
พันพันแท้
พันธุ์แท้คือต้องเหมือนกันสองอันพันทางคือจะไม่เหมือนกันและอันนี้ต้นสูงหรือต้นเตี้ยครับ
มันก็ไม่รู้เลย
ต้นเตี้ยนะครับสังเกตไหมครับมีพันธะมีพันธุ์แท้กี่ต้นครับ เอ้ยมีพันธุ์แท้กี่ต้นครับ สองต้นนะครับเป็นเป็นต้น เป็นต้นลักษณะไงบ้างครับสูงทั้งคู่หรือว่าสูงบ้างเตี้ยบ้างครับ พันธุ์แท้ อ่าก็คือสูงหนึ่งต้นนะครับแล้วก็เตี้ยหนึ่งต้นถูกไหม และมีพันทางกี่ต้นครับ
สอง
สองต้นเนาะนะครับอ้าอ้อมเมื่อกี้ใครแล้วเหลือใครอีก ลุงยังไม่ถามใคร อ่าเอิร์ธ สรุปได้ว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เห็นไหมต้นพันทางรูปพันทางสองอันผสมกันแสดงว่า ได้อัตราส่วนพันแท้กี่ต้นครับ กี่ต้นในกี่กี่ต้นในสี่ต้นครับ เอิร์ธอยู่เปล่า เอิร์ธ อ้าว เอิร์ธไปไหน อย่าบอกว่าไปห้องน้ำอีกแล้ว ตาเอิร์ธ เรียนป่ะลุงปะเนี่ย อ๋อมันพูดพูดแล้วไม่ได้ยินไงเข้าใจแล้ว เขาออกไปเข้าใหม่อะ พูดแล้วลุงไม่ได้ยิน เอา ยาวเลยทีนี้เอาเดี๋ยวเปลี่ยนคน ช่วงรอเพื่อน เมื่อกี้ เอาเอิร์ธ ได้ยินยังทีนี้
ไม่นะ
อ่าโอเครู้จักแก้ปัญหาใช้ได้ อ่า ทีนี้ลุงถามว่า คิดเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ล่ะครับระหว่างพันธุ์แท้นะครับกับลูกทั้งหมดครับ มีกี่ต้นในกี่ต้นครับ ทั้งหมดมีสี่ต้นเนาะมีพันธุ์แท้กี่ต้นครับ เมื่อกี้เอ่ยตอบไปแล้ว แต่ลุงให้ตอบเป็นอัตราส่วนเฉยๆ งงป่ะเรียนอัตราส่วนยัง ยังไม่เรียนใช่ไหมอ๋อยังไม่เรียนงั้นโอเคอ่ะ งั้นลุงบอกให้นะนะครับ โอเคนะครับสรุปนะครับโอกาสเกิดลูกระหว่างที่ พ่อแม่พันทางผสมกันนะครับลูกเป็นพันธุ์แท้หนึ่งในสี่นะครับที่เป็นสูงพันธุ์แท้สังเกตนะ สูงพันธุ์แท้มีต้นเดียวแต่ทั้งหมดมีสี่ต้นนะครับก็คือหนึ่งในสี่นะครับหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับสูงสูงพันสูงพันทางเนาะสูงพันทางมีสองต้นเนาะก็คือสองในสี่ นะครับทั้งหมดมีสี่นะครับถ้ามีสูงพันแท้ก็คือหนึ่งในสี่ มีพันทางสองต้นก็คือสองในสี่มีพันแท้เตี้ยหนึ่งต้นก็คือหนึ่งในสี่นั่นเองนะครับนี่คือสรุปนะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับโรคทางพันธุกรรมนะครับโรคที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับจากรุ่นพ่อนะครับสู่รุ่นลูกได้นะครับได้แก่โรคอะไรบ้างอ่ะฟังนะได้แก่โรคทาลัสซีเมียเนาะโรคทาลัสซีเมียเป็นโรคโลหิตจางนะครับชนิดหนึ่งที่เกิด ความผิดปกติของการสังเคราะห์ฮีโมโกลบินเนาะก็คือฮีโมโกลบินมันน้อยนะครับโลหิตก็เลยจางเนาะโลหิตจางมีผลอะไรโลหิตจางก็มีผลต่อ เนื่องจากฮีโมโกลบินมันจับออกซิเจนเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อโลหิตจางก็ตัวที่จับออกซิเจนก็น้อยลงนะครับอันนี้ติดสามารถติดต่อทางพันธุกรรมได้นะครับ โรคที่สองเราเรียกว่าโรคฮีโมฟิเลียนะครับหรือโรคที่เกิดจากการผิดปกติการแข็งตัวของเลือดเนาะอันนี้ก็ถ่ายทอดทางพันธุกรรม โรคตาบอดสีนะครับที่เห็นบางสีไม่ชัดเจนนะครับใครเป็นโรคนี้ก็ไม่สามารถทำใบขับขี่รถยนต์ได้เพราะอะไร เพราะว่าเวลาขับไปเจอไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองนะครับไม่สามารถแยกไฟได้สามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะครับนั้นโรคตาบอดสีสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรม โรคดาวน์ซินโดรมนะครับอันนี้โรคดาวน์ซินโดรมเกิดจากอะไรโครโมโซมคู่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนกันคราวหน้าเนาะเดี๋ยวลุงจะส่งให้นะครับเรื่องพวกโครโมโซมเนาะนะครับเพิ่มเติมให้นะครับ นะครับทำให้ผู้ป่วยมีเชาวน์ปัญญาต่ำนะครับมีลักษณะภายนอกที่สังเกตได้นะครับคือตาเล็กเป็นวงรีหน้าแบนนะครับนะครับโรคนี้ก็คือมีความบกพร่องทางสมองนั่นเองนะครับอ่านะครับ โรคสุดท้ายคือโรคเบาหวานนะครับโรคเบาหวานคือโรคที่ร่างกายนะครับผลิตอินซูลินไม่พอเนาะนะครับ อันนี้ก็ เกิดกับ สามารถอะไรติดต่อทางพันธุกรรมได้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับก็นะครับ ทั้งหมดโรคที่รู้แค่นี้ก่อนเนาะนะครับนี่คือตัวอย่างโรคที่สามารถติดต่อทางพันธุกรรมได้นะครับโอเคนะ อ่ะ ครับวันนี้นะครับก็มีเรื่องที่เพิ่มเติมให้แค่สี่สไลด์นี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวลุงจะ